ส อดีตนักฟุตบอล และอดีตประธานสโมสร เอฟ ซี Bayern Munich เป็นที่รู้จักจากเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าจดจำมากมาย ทั้งในด้านอาชีพนักกีฬา การบริหาร และชีวิตส่วนตัว เรื่องที่โดดเด่นรวมถึง ความสำเร็จในบทบาทผู้บริหาร หลังจากที่อาชีพนักฟุตบอลของเขาสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วเนื่องจากอาการบาดเจ็บ เฮอร์เนสก็ก้าวเข้าสู่บทบาทผู้จัดการทั่วไป หรือ General Manager และต่อมาเป็นประธานสโมสร เอฟ ซี Bayern Munich ตลอดระยะเวลาที่เขานำสโมสร บาเยิร์นมิวนิกประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ คว้าแชมป์ลีกเยอรมนี ดี เอฟ บี โพคาลและ ยู อี เอฟ เอ Champions League หลายรายการ เขามีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงสโมสร จากทีมที่ประสบความสำเร็จในประเทศ ให้กลายเป็นสโมสรชั้นนำระดับโลก รวมถึงการสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ Allianz Arena การให้ความช่วย